สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับเป็นในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวเมษลัคนาเมษจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Five of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Wands The World Nine of Pentacles นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Seven of Cups ทีนี้เรามาดูแถวล่างกันต่อว่าจะมีแนวโน้มทิศทางความรักความสัมพันธ์เพิ่มเติมอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือดาบ แปดเหรียญ เก้าเหรียญ The Moon ใบสุดท้ายแถวล่างหนึ่งไม้นะครับอิทธิพลใต้สำหรับห้าไม้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ อิทธิพลของชาวเมษลัคนาเมษตอนนี้ค่อนข้างดูมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่น่าจะดีขึ้นนะครับถึงแม้อาจจะยังมีปัญหามีประเด็นบ้างแต่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บดีเลยทุกอย่างจะต้องเหมือนกับเหมือนซอฟๆเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกอย่างมันถึงจะเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นเพราะบางครั้งอารมณ์ความรู้สึกของเราอาจจะยังมีความรู้สึกที่มันยังค้างคาใจยังมีความรู้สึกอะไรที่มันแบบยังปลดล็อกไม่ได้ทั้งที่ตามจริงดวงมันก็ดีแล้วแต่เราก็อาจจะยังประพฤติปฏิบัติหรือยังไม่สามารถที่จะคอนโทรลทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีพอก็อาจจะยังคงต้องให้เวลากับในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์อีกสักระยะหนึ่งอิทธิพลของดาวอังคารกับดาวศุกร์ดาวอังคารคือดาวประจำตัวของชาวเมษดาวศุกร์คือดาวคู่ของคุณได้เดินโคจรกุมกับ กุมกันและกันเนี่ยครับอยู่ในภพเรือนสุภะ ดาวศุกร์จะเป็นตำแหน่งมหาจักรนะครับก็คือดาวคู่ดาวตัวตนของคุณจะได้ตำแหน่งอุจจาพิมุขอุจจาวิราชนะครับกำลังจะขึ้นเป็นมหาอุดในอีกไม่ช้านะกุมกันได้คู่มิตรเสน่หาอยู่ในเรือนสุภะคือเรือนที่เก้าของลัคนาคือการต่อยอดการพัฒนามันก็จะมีโอกาสของการเดินหน้าต่อนะครับหนึ่งไม้เกิดขึ้นหนึ่งไม้หมายถึง passion หมายถึงความรู้สึกการคุยการเจรจาการติดต่อกันไปมาหาสู่กันหรือการมีความรู้สึกที่ยังนึกถึงการมี passion passion ก็คือความปรารถนาแรงปรารถนาที่มีต่อกันที่ยังอยู่ ดีนะครับยังมีความรู้สึกอยากคุยอยากพบปะอยากเจอแบบเนี้ยอันเนี้ยคือหนึ่ง หนึ่งไม้มาใช่ไหมครับยังคงเป็นไปในทางที่ดีแต่ไพ่บอกว่าเราอาจจะต้องพยายาม healing ความรู้สึกตัวเองให้มากขึ้นนิดนึงเนาะในช่วงประมาณกลางเดือนเนี่ยเพราะว่ามันมีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมากับเก้าเหรียญเก้าเหรียญเนี่ยขึ้นมา double นะแปลว่าเราต้องพยายาม healing ตัวเองให้มากขึ้นหน่อยเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะแบบมีบาดแผลนะครับหรือเราอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกกดดันในอดีตนะในช่วงประมาณต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยนะมันมีไพ่อิทธิพลใต้สำรับได้ห้าไม้เห็นไหมห้าไม้กับห้าดาบเนี่ยนะแล้วก็มีเก้าไม้ เก้าไม้คือความรู้สึกที่ดีขึ้นแต่มันก็ยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่กับความรู้สึกบ้างอ่ะคือแผลมันยังหายไม่สนิทมันก็ยังมีความรู้สึกอยู่บ้างถูกไหมถ้าเปรียบเทียบอ่ะเนาะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องพยายามหันกลับมาโฟกัสตัวเองนิดนึงเก้าเหรียญนะอยู่กับตัวเองอยู่กับความรู้สึกดีๆยังอยู่กับการ healing ความรู้สึกของตัวเองบางครั้งอะครับเรามีความรู้สึกว่าใจเราเอาเอาตัวเองอะไปจดจ่อกับคู่มากเกินไปมันทำให้เราฟุ้งซ่านมันทำให้เราคิดเยอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังจับต้นชนปลายไม่ถูกเห็นไหมผมไม่ได้พูดเองนะ ไพ่เขาบอกอย่างนี้เลย The Moon คืออะไรสัญชาตญาณการหลอกตัวเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้คืออะไรเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยคือความหลากหลายความรู้สึกเหมือนมันเอาออกจากหัวไม่ได้นะมันก็เลยเป็นภาระของความรู้สึกของตัวเองนะอันนี้มันก็คงต้องค่อยเป็นค่อยไปอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือน สหชะคือเรือนที่สามของลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่โอเคนะถึงแม้จะไม่ได้ดีเด่นอะไรแต่อย่างน้อยก็ยังถือว่าติดต่อสื่อสารมีระบบระเบียบในการคิดมี หลายๆสิ่งที่มีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเหมือนโดดเด่นในท่ามกลางความรู้สึกความสังคมต่างๆดีขึ้นนะครับมันก็อาจจะทำให้เราผ่อนคลายมีความรู้สึกดีๆเดินทางบ่อยนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับอ่านะครับอันนี้เราก็ต้องพยายามลดละในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ลงไปบ้างคุณทำได้แน่นอนเพราะว่าไพ่บอกว่าถ้าคุณหันกลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองคุณจะได้รับความรู้สึกที่ดีขึ้นเพราะว่าไพ่เนี่ยบอกว่า the world the world เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองนะครับอาจจะสามารถควบคุมสถานการณ์หรือสามารถที่จะเปลี่ยนผ่านบางสิ่งบางอย่างไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นนะถ้าเราอยู่กับตัวเองมากเท่าไหร่เราจะสามารถออกจากความรู้สึกที่เป็น ความวิตกความกังวลปัญหาต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นหรือ soft landing อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับไปในช่วง ประมาณกลางเดือนปลายเดือนจะดีขึ้นแบบเนี้ยนะครับมันก็จะทำให้เรามีความหวังมีความรู้สึกดีๆมีการเปลี่ยนผ่านมีการเริ่มต้นมีการ มี passion สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทำให้เขากับเรามีพลังงานของการแบบจูนกันได้ปรับกันติดหรือสามารถที่จะคุยกัน เห็นภาพเห็นความชัดเจนกับความสัมพันธ์ในปลายทางได้ดีขึ้นเพราะอะไรครับเพราะเขาเริ่มอาจจะดูมาใส่ใจมาเข้าหาเราหรือ อยากจะมีเราหรือพูดถึงเรามากขึ้นนะครับจากแต่ก่อนเขาก็นิ่งๆเงียบๆพูดอะไรก็ไม่ค่อยตอบพูดอะไรก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือแต่ตอนนี้เริ่มมีความรู้สึก ที่ดีขึ้นเนาะแต่ปัญหาเนี่ยอาจจะยังค่อยๆเคลียร์เนาะเพราะบางคนอาจจะยังมีความค้างคาใจยังมีความรู้สึกที่มันยังบั่นทอนตัวเองอยู่ก็คงต้องรอดูจังหวะและโอกาสไปอีกสักเล็กน้อยสำหรับใครที่ยังมีปัญหาอยู่ค้างคาใจก็พยายาม delete ออกจากความรู้สึกนะครับอย่าเก็บกักพลังงานความรู้สึกแย่ๆเอาไว้เพราะไม่งั้นตัวเราเองนี่แหละที่จะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรดีเหมือนกับเป็นบางสิ่งบางอย่างรองรับอารมณ์กับความรู้สึกนั้นดังนั้นเราควรที่จะต้องปล่อยวางความรู้สึกความเป็น toxic ต่างๆออกไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวคู่กับดาวประจำตัวได้คู่มิตรเสน่หายังไงก็มีโอกาสที่จะมีการพัฒนาการเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นนะครับมีไพ่แปดเหรียญนะเหมือนกับค่อนข้างดูความรักความสัมพันธ์จะดูเหมือนกับให้ความรู้สึกดีๆร่วมกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าความรักความสัมพันธ์เริ่มมีความแบบกระตือรือร้นมีความรู้สึกที่อาจจะ อยากทำให้มันมีการพัฒนาการเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่อย่างที่บอกว่ามันได้ดาวคู่มิตรแล้วก็ได้เดินสู่ภาวะการต่อยอดการพัฒนาเราก็เลยอยากจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับหรือว่ามันเป็นไปในทางที่สุขและสมหวังในสิ่งที่เราต้องการอันนี้มันก็เป็นพลังงานค่อนข้างดูชัดเจนดูมีความรู้สึกที่น่าจะเอ็นเอียงเข้าหากันได้ดีขึ้นเขาก็อาจจะมีความรู้สึกอยากจะเข้าหาเราเพราะมีความรู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วมันอาจจะ friendly มันอาจจะรู้สึกดีมันอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเออคุณเข้าใจเขาอันนี้มันเป็นวิธีเปิดโลกเลยนะครับถ้าเราพยายามเข้าใจเขาคุณจะเข้าใจเขามากหรือน้อยไม่เป็นไรขอให้คุณนะครับพูดถึงเขาในทางที่มันดีแล้วก็เหมือนกับ เข้าใจในสิ่งที่เขาทำเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นน่ะนิดๆหน่อยๆอันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกดีๆที่คุณจะได้รับนะครับทิศทางที่ดีแน่ๆเลยนะ โอกาสของความรักความสัมพันธ์นะครับถ้าคุณต้องการความชัดเจนมันจะค่อยๆชัดเจนแต่เราก็ต้องมี limit หรือก็ต้องมีเหตุมีผลรองรับ support หรือต้องอารุ่มอร่วยกันด้วยมันถึงจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นเพราะไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ king ถือดาบนะครับเราต้องมีเหตุมีผลในการ support ความรู้สึกหรือเราอาจจะต้องให้กำลังใจกันและกันมากขึ้นในการตัดสินใจในการคิดในการทบทวนหลายๆอย่างไม่กดดันไม่ ไม่แบบมา อะไรดีล่ะเหมือนกับ กดดันหรืออะไรกันและกันมากขนาดนั้นน่ะทุกอย่างมันน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างฝ่ายต่างคิดและทบทวนนะครับแล้วค่อยกลับมาคุยกันอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นแล้วก็สามารถที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์และเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีได้อย่างเต็มที่นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ในคลิปหน้ากันต่อนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ